นี่เปิดตัวมาอย่างเท่อีกแล้ว โอเคครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับไซโคโซเต้นะครับ ในที่สุดในเกม Tekken 8 ก็เปิดแล้วนะครับ เปิดแบบตัวเต็มแล้ว ก็เดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่านะครับ ว่าข้างในนี้มันจะเป็นยังไงบ้าง ก็อาจจะเหมือนเดิมแหละ แต่ก็แค่มีอะไรเพิ่มเติมมากขึ้น อ้าวกำลังเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ นี่นะ อ๋อโอเค มี Story Mode มี Character Episode อ้าวไม่ได้เป็นแบบ Story Mode คือทั้งหมดรวมทุกตัวอยู่ใน Story Mode แล้วเหรอ Tekken Fight Log สามารถเข้าร่วม Tekken Fight Log ที่จะสามารถต่อสู้และสื่อสารกับคนจากทั่วโลกได้ Arcade Quest Character Custom Story มี Chapter Episode Offline Arcade Quest Super Ghost ปิดแฮะ Arcade Battle Versus Practice Tekken Ball แล้วก็ Gallery Online Ranked Tekken Fight Log Quick Match Player Match แล้วก็ Leaderboard แต่งตัว Jukebox คืออะไร อ๋อ เปลี่ยนเพลง BGM ได้ Replay โอเค อ่าฮะ ตั้งค่าเป็นสูงสุดเลยใช่ไหม เปิด DLSS Quality อ๋อ มันมีนี่ด้วย XeSS Ultra Quality ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร แต่ผมขอเป็นอันนี้ดีกว่า DLSS Quality การแสดงผลก็เป็นสูงสุดนะ ส่วน R ตั้งค่าเบลอการเคลื่อนไหวผมจะไม่ตั้งนะ Dynamic Range คืออะไร อ๋อ ภาพเฉย อ๋อ ใช่ แล้วก็อันนี้หน่อย ตั้งค่า controller อ่าฮะ เชื่อมต่อไปหนึ่ง อ่าฮะ เดี๋ยวมาลองนี้ดีกว่า อ่าฮะ ก่อนอื่นก็ต้องทดสอบก่อนสินะ เออ Arcade Battle นี่คือน่าจะเลือกความยากได้ เอาเป็นนี้ก่อนดีกว่า Arcade Battle เลย Hard เลย เออ แล้วก็ตัว main ครบทุกตัว ตัวนี้ไงล่ะ ลาสอเล็กซานเดอร์สัน ช่องปรับแต่ง ทำไมมีชุดแค่สี อยากเห็นชุดของภาค6อ่ะ มีไหมอ่ะ
Lars Alexandersson.
เตรียมตัวต่อสู้
Get ready for the next battle.
เปิดด้วยสตีฟเลย
俺を止められるか。
ยังไม่ได้เล่น ตัวเสร็จ beta test เลย แล้วก็รู้อยู่
Round one.
พอรู้อยู่นะว่ามันต้องกดอะไรบ้าง โอ๊ย อุ้ยโหดโหดโหด โอ้โห แอบลื่นลื่นเกิน บีบคอ บอทมันก็ยังโดนบีบคอง่ายอยู่เหมือนเดิมเนี่ย
Fight.
ตอกส้น สไลด์ปับปับปับ ลืมไปเลยว่ามันกดอะไรเงี้ย มันใช้ท่านี้ไม่ได้แล้ว อ๋อ มันใช้ที่คอมโบได้ไงเนี่ย ไม่ยากอะไร โดนอบูเก้นไป
この勝利、
You win.
明日につながる。
คำพูดอย่างเท่ สู้ต่อไปมา
Get ready for the next battle.
อยากเห็นเกมนี้มันอยู่ในห้างแล้วอะ โอ้โห มีน่าล่ะเมื่อกี้มันกระตุกนิดนึง
Round one.
แบบกว้างเลยทีนี้
Fight.
โอ้ เฮ้ยโดน เมื่อกี้ไม่ติด เดี๋ยวก็ต้องลองนี่หน่อยดีกว่า อย่าลองท่าเสยแล้วก็กระโดดเหยียบทับอะ ท่าโคตรเท่เลย บอดยังโดนบีบคอง่ายอยู่เหมือนเดิมเลย อีกรอบ เอ้ยเจอไม่โดน โอเค เฮ้ย โอเค
You win.
明日につながる。
ขนมกรุบ ต่อไป
Get ready for the next battle.
อ๋อเจอกับตัวละครใหม่อีกแล้ว
Accepte ta défaite. Tu as perdu d'avance.
Round one.
ตัวละครนี้มันควรใส่ชุดแบบ ชุดของลีแทนนั่นเนี่ย แล้วก็ลีใส่สูท มันกดกระโดดเหยียบไงเนี่ย
Round two. Fight.
ผมชอบแบบนี้สุดละเสียงเพลงโคตรเท่ บีบโดนบีบคอง่ายเหลือเกินไอ้พวกบอทเนี่ย ปรับทีนึง
You
手当てしてくれ。
ต่อไปเลย
Get ready for the next battle.
ว้าวสู้กับจิน แม่ perfect เหลือเกิน มีกี่ด่านเนี่ย
全力で行かせてもらう。
โอ้ด่านใหม่
ああ、恨みこなしだ。
เสียงเพลงอย่างเท่เลย
Round one. Fight.
โดนโดนโดน โดน โอ้โห โดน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  เลดอาร์ตหน่อยปะ ปั๊บเอาหูเป้า ปับปับปับ ปับ เสยโอ้โหโดน power crush แปะแปะเท้าหนึ่งที
Final round. Fight.
ต่อออกส้นไม่ทัน ต่อส้นโอ้โหโอ้โห power crush จับไม่โดน เสียบหน้า โอ้โดนโดนโดนอย่าละอย่าละ โอ้โหปล่อยให้มันกดท่าได้ไงเนี่ย
Round one. Fight.
โดนโดนโดน ยับอีกทีนึง ไม่โดน มาฮีทไม่ติด
Round two. Fight.
เจ้าไปนี่แบบใครเนี่ย จุกท้องหนึ่งทีโดน เกิด achievement ติดด้วย
Final round.
ไปนะโอ้โหแบบ
Fight.
เอาศึกถล่มซะแล้วเหรอ อ๋อใช่นี่ ปั๊บแล้วก็เหยียบเท้าเอาไม่เหยียบเท้า นี่เหยียบเท้า ชนะไปแล้วหนึ่ง
やるな。
You win.
その力、頼もしい限りだ。
ถึงแม้ตัวเองจะชนะแต่ก็ยังชมต่อไปสินะ
Get ready for the next battle.
เป๋งอ้าวมีด่านมากกว่าด่าน7ละ มีมากกว่า Tekken 7ละ
Round one. Fight.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหรอ ตีเพาะง่ายอีกแล้ว ปรับ เฮ้ยแพ้เลยเหรอ
Round two. Fight.
โดน แอบแปลกๆกันนะเนี่ย โอ้ยโลแพรี่ ตอกส้น ยังไม่คุ้นมือเท่าไหร่เลย จบแค่หลบไป
俺を止めることはできない。
You win.
อยากเห็นบอสลา Tekken 6แล้วอะ ทีนี้ก็ใส่กับชุด นี้ได้
Get ready for the next battle.
ทีนี้ชุดนั้นก็ใส่กับชุดนี้ได้สบายแล้ว มีกี่ด่านเนี่ย ทำไมต้องถอดเสื้อ
Round one. Fight.
โอ้ยโดน เยอะขึ้นเยอะเลย เอ้าขัด power cut ได้เหรอบีบคอไปที ปรับ
Round two. Fight.
บีบคอ บีบคอ
It's not over yet.
ต้องไปเย็ดอ่ะ โอ้อย่างเทพ
You win.
ต้องฝึกเพิ่มซะเยอะเลย ข้อมูลเก่าๆบางท่าใช้ได้อยู่สินะเนี่ย
Get ready for the next battle.
ของเฟนิกเอาวีดาน7เอาโคลซิมออฟเฟสด้วย แล้วทำไมต้องถอดเสื้อเนี่ย
Round one. Fight.
เพลงอย่างโหด โอ้ยโดน โอ้ยโดน ตอกส้น ตอกส้น เสย มันหลบได้ เฮ้ยพอยาก โอเคมา
Round two.
โอ้โหเพลงโคตรระทึกเลย
Fight.
ไม่โดนเอ้ยโดนอยู่แต่ว่ามันโดนไม่ครบ ปั๊บ โอ้เพลงโคตรอย่างทึกเลย ถ้าอย่าง ยังอยู่ปะ ถ้าอย่างเงี้ยแล้วก็ ไม่อยู่หรอ ถ้าปัดขาเนี่ยไม่อยู่หรอ
You win.
อนาคตคงมีไดหรอกเพิ่มเติมกว่านี้แน่เลย เดวิลคาซุยะ
Round one.
ด่านแรก
Fight.
ตอกส้น แล้วปล่อยให้มันชาร์จทำไมเนี่ย โดนวอลพอดี เมื่อกี้อะไร อ๋อใช่เพราะว่าคันมันเปลี่ยนที่ดีกว่า เอาไปด่านสุดท้ายด้วย
Fight.
เราเพลงอย่างทึกอีกแล้ว ปับปับปับ
Final round.
ไม่มีเฟสสอง
Fight.
เดวิลคือคันนี้คือยากสุดใช่ไหม มันคงปล่อย heat ตลอดเวลาใช่ไหมเนี่ย เอาเปิด heat ละ โดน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  เปิด heat บ้าง โดนโดน มันหลบได้มันหลบได้อย่าอะไร โดนแน่ ปั๊บโอ้โหตายพอดี
Round one. Fight.
เป็นด่านในทะเลแล้วก็มีเรือ เพียบเลย สอง โดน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  เดวิลคาสยะมาเดวิลคาสยะมันจะยากกว่านี้เยอะเลยถ้ามันแบบปล่อยที่ตลอดเวลาเงี้ยจะยากมาก นี่ไง power crush โดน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  โดนไป ปั๊บโดน อย่างเท่เลย
Round two. Fight.
อ้าวเดี๋ยว ข้างหลังมันเอ้าเรือหายไปแล้ว อยากได้ความยากแบบ Tekken 6อะ Tekken 6คือยากมาก ยากละยากละ โดน
デビルの力が強大でも俺は負けない。
มีเปียกฝนด้วย คุณภาพสุดๆเลย
Game over.
ข้าจะปิดฉากทุกสิ่งทุกอย่างเอง ได้1 ล้านโกแล้วก็ ปรับแต่งโปรไฟล์เป็นเดวิลคาสึยะได้โอเค อ่าฮะไหนๆก็อันนั้นใช่ไหม custom mode เลย เปลี่ยนชุด อ่าฮะขอตัว main หน่อยตัว main ก่อนเลย สร้างใหม่ ร่างกายอ่ะ ทรงผมโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แอบทรงผมบรีชาวลานสินะเนี่ย มันไม่แสดงอ่ะ เดี๋ยวค่อย โอ้ดวงตาแบบเดวิล มีหนวดขาวเพิ่มขึ้นเยอะ สีคิ้วเปลี่ยนได้แม้กระทั่งสีคิ้วแต่งตา แผ่นหน้าผิวแทน เสื้อผ้า จะไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจยกเว้นขนมปังที่อยู่ข้างล่างนั้น อ๋อฮะขอเป็นชุดตัวที่เคยใช้ใน Tekken 7แล้วกัน ใส่มาแล้วก็เปลี่ยนสี เปลี่ยนท่า pose ท่า pose ที่หนึ่ง ยืนจากกลางนี้ท่า pose ที่สอง เออนี่ดีกว่า ปรับแต่งเรียบร้อยบันทึกและสิ้นสุด ของจิน เดี๋ยวเข้ามาปรับแต่งแล้วกัน Arcade Quest ก็น่าจะเหมือนเดิม แล้วก็อันสุดท้ายกัน Rank Match ไป Rank Match โดยที่ยังไม่ได้ซ้อมเลยแหละอะไร ไม่ อืม ไม่ใช่ไป ทุกอย่างก็ต้องเริ่มจากระดับเริ่มต้นสิ เชื่อมต่อเฉย สุ่มจากสามสี่ขึ้นไป สี่ขึ้นไป ตกลง แล้วก็เปิดตัวชุดใหม่ อ๋ออยู่ดิ
Lars Alexanderson.
มันเท่กว่านี้ให้มันมีแบบเป็นชุด แล้วเลือกออนไลน์ไม่ใช่เหรอ
Jin Kazama. 行くぞ。
ผมเลือกออนไลน์ไม่ใช่เหรอ ปรากฏอะไรผิดแน่เลย เอาด่านอยู่ไหนนี่วะ อันนี้แหละ
Get ready for the next battle.
โอ้ดูเด๋อกลับไปใช้อันเดิมดีกว่า มีคนเจอซะละเอเชียซะด้วย
Get ready for the next battle.
โอ้โหเปิดด้วยตัวใหม่เลย เออกะว่าจะไปเล่นตัวใหม่ซะหน่อยดูว่ามันจะเป็นยังไง แต่ว่าชื่อไม่ค่อยเท่อะไรเลย
俺を止められるか。
お前の髪型似ている。
เหมือนกันตรงไหนเนี่ย
Round one. Fight.
โดน อ้าวซ้ำแล้วปิดไอ้นี่ไงเนี่ย อย่าละอย่าละ ปิดไงเนี่ย นี่มันแบบท่าเด็กลาเลยเนี่ย เอาละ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  ต้องปิดอะปิดไงเนี่ย ใครไปกดเปิดเนี่ย แล้ว combo การกลับมามีแค่ combo เดียวด้วย แถม combo มันอย่างสั้นเลย ปิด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 ไงเนี่ย ปิดไม่ได้อีก อย่าละอย่าละ แล้ว combo จาก โหมดช่วยเหลือนี่มันแบบโคตรกระจอกเลย ถ้าสายฟ้ามันจะเป็นสีแดงคือเท่มากบอกเลย เปิดฮีท เสยเสย
Round three. Fight.
เอออย่างน้อยก็มีอะไรเพิ่มเติมหน่อย โบเกต เฮ้ยโดนโดน โดน ก็ใช้นี่ก่อนแล้วกัน อ้าวมาเป็นโจมตีแบบลงพื้นเหรอ เพิ่งรู้เนี่ย เอาโดนเสยเออ ไหนๆก็โดนแล้วขอดูเลย
立場をわきまえろ。
โคตรเท่เลย มีพลังเดวิลเหลืออะไรไหมเนี่ย
O.
この勝利は
ต้องปิดโหมดช่วยเหลือเลย
明日につながる。
อ่าฮะ กรุณาปิดโหมดช่วยเหลือด้วยเพราะผมไม่ต้องการ มันก็ปิดอยู่ดิ โอเคเดี๋ยวค่อยไปแก้กัน ก็โอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม